เมียจ๋าจะไปไหน
ตามมาทำไมเนี่ยเมียมาอะไรกัน
เมียจ๋า เมียจ๋าจะทิ้งเขาไปไหนอ่ะดูสิ ได้เขาแล้วจะทิ้งเขาเหรอดูสิ นิสัยเสีย
อีบ้าพูดจาอะไรเนี่ย
จิม
อัศวินาเลิกพูดเล่นกันได้แล้ว แกมันไม่ใช่คนดี แกมันเป็นคนฉวยโอกาส ให้ทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไง ฉันมีคู่หมั้นแล้ว มาข่มเหงน้ำใจฉันแบบนี้ อีคนบ้า ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะ
ฟ้าหญิง
ไม่เอา
นี่ฟ้าหญิง
จิม
หมายความว่า สิ่งที่อัศวินาทำอยู่
จิม
มันเป็นการแก้แค้น ฟ้าหญิงเข้าใจแบบนั้นใช่ไหมพี่ยะ
ก็ใช่นะสิ แกมันไม่ใช่คนดี แกคงแค้นสินะ
ฟ้าหญิง
ที่ฉันเคยเอาแส้ฟาดหน้าแกไว้ ถึงได้ข่มเหงน้ำใจฉันแบบนี้
มันไม่ใช่ความแค้น จริงๆแล้วมันคือความรัก กระหม่อมฉันอัศวินนา รู้ตัวดีว่าเป็นแค่ทหารเลี้ยงม้าคนหนึ่งเท่านั้น มันเป็นไปได้ยาก ที่จะเด็ดดอกฟ้า ที่จะได้หญิงลูกฟ้า มาอยู่เคียงข้าง แต่ว่าในตอนนี้ ความฝันของข้าอัศวินนา มันได้กลายเป็นความจริงแล้ว ฟ้าหญิง ได้โปรดเถอะพี่ยะค่ะ อย่าคิดแบบนั้นเลย กระหม่อมฉันรักฟ้าหญิงมาตลอด
ฉันไม่เชื่อ อยากจะรักฉันได้ยังไง
ถ้าฟ้าหญิง อยากจะหนีกระหม่อมฉัน กลับไปหาพระผู้มั่นจริงๆก็ได้ไหมอะค่ะ กระหม่อมฉันจะให้ไป แต่ก่อนที่องค์หญิงจะไป ก่อนที่องค์หญิง จะไปมีคนใหม่ จะไปรักกับคนอื่น ดาบเล่มนี้ ฆ่ากระหม่อมฉันเลยไม่อยากค่ะ ฆ่าให้กระหม่อมฉันตายซะก่อนและองค์หญิง ค่อยไปรักกับคนอื่น
อัศวินนะ
ฆ่ากระหม่อมฉันเลย
รู้จักเรารุ่งทิพย์น้อยไปซะแล้ว ก็ได้ ถ้าเจ้าอยากตาย อย่าท้านะอัศวินนะอย่าอยู่เลย ตายแล้วเถอะ
หวังจะเอาชีวิตของอัศวินดา และแล้วดาบก็ทำร่วงจากมือครับ
โอ้จิ้มเหม็นมากเลยจิ้มเหม็นมากเลย จิ้มเหม็นเลย จิ้มไม่อาบน้ำมาเลยจิ้มเหม็นมากเลย
เมียจ๋า
อัศวินนะ ฉันฆ่าเธอไม่ได้ เธอรักฉันจริงๆใช่ไหม
กระหม่อมฉันรักฟ้าหญิงจริงๆพี่ยา ใจอ่อนแล้วใช่ไหม
พี่แบงค์ต้องรับผิดชอบหนูด้วยนะ
ไม่เป็นไร
รู้ไหม ต้องรับผิดชอบหนูไปขอหนูกับไอ้ปิ๊กเลยนะ
ไม่เป็นไร มีรถเบนซ์แล้วใช่ไหม เดี๋ยวทำรถตุ๊กให้คันนึง เอาไหม
อัศวินนะ ถ้าหากว่าเธอรักฉันจริงๆไปกับฉันนะ ฉันจะพาเธอกลับเมือง
จะไปไหน
ไปหาเจ้าพี่พรหมทัตไปบอกความจริงเรื่องเราทั้งสองคน ไปเร็ว
จะดีเหรอ
ไม่ต้องกลัวแล้ว
พาไปในเมือง